คุณกำลังฟังเที่ยวรอบโลกพอดแคสต์ค่ะ วันนี้เรามีข่าวดีมาฝากกันสำหรับใครที่อยากจะย้ายไปอยู่อเมริกานะคะ ตอนนี้เนี่ยมีโครงการ Lottery Visa โครงการ Diversity Visa Lottery ดี วี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเปิดรับสมัครไปตั้งแต่ช่วงวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ เขาก็จะเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน ทางอเมริกาเนี่ยเขาก็ได้เปิดโอกาสค่ะ ให้กับผู้คนจากทั่วโลกนะ ที่อยากจะมาทำงาน อยากจะมาเรียนต่อ หรือว่าอยู่อาศัยในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็จะได้กรีนการ์ดไปเลยค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้โชคดี แล้วก็จะประกาศผลในปี สองพันยี่สิบสอง และหลังจากนั้นเนี่ย ผู้โชคดีเนี่ยก็สามารถเดินทางไปอยู่อเมริกาได้ในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แต่ปีนี้เนี่ยพิเศษกว่าปีอื่นๆ เพราะว่าเขาจะมีการเพิ่มโควต้า ซึ่งปกติแล้วเนี่ยลอตเตอรี่วีซ่าเนี่ยก็จะมีประมาณ ห้าหมื่น โควต้าใช่ไหม แต่ว่าปีนี้เขาเพิ่มเป็น แปดหมื่น โควต้าค่ะ ซึ่งวิธีการคัดเลือกเนี่ยทางเว็บไซต์ก็จะสุ่มเลือกเหมือนกับลอตเตอรี่เลยนะคะ เปรียบง่ายๆก็เหมือนกับเราซื้อหวยนั่นแหละค่ะ แล้วก็รอให้เราถูกหวยแล้วก็ได้รางวัลนั่นเองนะคะ โดยคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีการสุ่มเลือกผู้ที่จะได้วีซ่าดังกล่าว แล้วก็มีการแบ่งโควต้ากระจายออกไปทั้ง หก ภูมิภาคทั่วโลกเลย แต่ภูมิภาคไหนที่มีอัตราผู้อพยพเข้าสหรัฐน้อยที่สุดเนี่ย ก็จะมีโควต้ามากกว่าภูมิภาคอื่นนะคะ ระยะเวลาเปิดรับสมัครก็คือ หก ตุลาคมจนถึง เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ไปดูที่คุณสมบัติกันบ้างนะคะ ผู้ที่จะสมัครลอตโต้วีซ่าเนี่ยจะต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อย่างที่สองคือจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก หรือว่าเทียบเท่า แต่ถ้าหากว่าจบการศึกษาต่ำกว่ามหกเนี่ยก็จะต้องมีประสบการณ์การทำงาน สอง ปีในช่วง ห้า ปีหลังสุดนะคะและก็ไม่จำเป็นต้องมีวีซ่าสหรัฐอเมริกาค่ะ แต่สิ่งที่ต้องมีก็คือพาสปอร์ตที่ยังไม่หมดอายุในวันที่จะทำการสมัครค่ะ สำหรับลอตโต้วีซ่าเนี่ยก็มีคนให้ความสนใจสมัครจากทั่วโลกค่ะ ในช่วงปี สองพันสิบสาม เนี่ยมีคนส่งใบสมัครสูงถึง สิบสาม ล้านคนเลยล่ะค่ะ ส่วนชาวไทยนะคะก็จะมีคนยื่นใบสมัครเนี่ยประมาณ ห้าพัน ถึง แปดพัน รายต่อปี แล้วก็ผู้ที่โชคดีก็จะได้รับคัดเลือกประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย คนต่อปีนะคะ มีคนสงสัยว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นผู้โชคดีได้ลอตโต้วีซ่าเนาะจะพาครอบครัวของเราเข้าสหรัฐได้หรือเปล่าคำตอบคือได้นะคะจะเป็นต้องเป็นคู่สมรสที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ทายาทเนี่ยลูกๆของเราเนี่ยก็จะต้องมีอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีถึงจะพาเข้าได้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องพิสูจน์นะคะให้ทางการเนี่ยเห็นว่าเราสามารถดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้นะคะหรือว่าอาจจะมีผู้สนับสนุนด้านการเงินในสหรัฐอเมริกาให้การรับรองค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะอยากจะไปลองสมัครลอตโต้วีซ่าก็สามารถสมัครได้แล้วไปดูได้เพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี วี ลอตเตอรี่ ดอท สเตท ดอท จี โอ วี นะคะ อีกเรื่องนึงนะคะที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของกระแสความนิยมซีรีส์เรื่อง Squid Game ค่ะ เป็นซีรีส์จากเกาหลีใต้นะคะที่ฉายใน Netflix แล้วก็ได้รับความนิยมไปทั่วโลกแล้วล่ะค่ะ เห็นได้จากการที่คนไปตาม ไอ จี ของนักแสดงนะคะ จากหลักร้อยเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นหลักล้านเลยล่ะค่ะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่คนเขาพูดถึงกันเยอะๆก็คือขนมดั้งเดิมของเกาหลีใต้นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาแนะนำค่ะ ขนมชื่อว่าดัลโกน่านะคะ เป็นขนมลูกอม ซึ่งฮิตมากๆในช่วงยุค เก้าสิบ ค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพอเข้าตั้งแต่ปี สองพัน ไปต้นมาเนี่ยเด็กๆก็ไม่นิยมกินกันนะคะ แต่สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะวางขายทำกันแบบสดๆเลย ขายกันตามร้านค้าริมทางทั่วไป หรือว่าจะขายกันหลังโรงเรียนนั่นเองนะคะ ก็จะมีเด็กๆเนี่ยมาซื้อวิธีทำเนี่ยง่ายมากๆค่ะ เขาก็จะเอาน้ำตาลทรายเนี่ยไปละลายกับความร้อนแล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดา เทเป็นวงกลมแล้วก็จะใช้ที่พิมพ์เนี่ยกดเป็นรูปต่างๆ อย่างในซีรีส์เรื่อง Squid Game ค่ะ กติกาของเขาก็คือว่าใครที่แกะขนมแล้วมันแตกไม่เป็นรูปวงกลมไม่เป็นรูปดาวคนนั้นก็จะต้องแพ้ไปค่ะซึ่งกระแสนะคะเขาเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเกาหลีเนี่ยก็แทรกซึมไปผ่านทางซีรีส์เองทำให้ขนมพื้นบ้านเนี่ยกลับมาเป็นที่นิยมนะคะ มีคนไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านดัลโกน่าค่ะที่ขายอยู่หน้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในโซลเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เกี่ยวกับอะไรนะคะ แต่ว่ามีทีมงานเนี่ยมาสั่งทำขนมค่ะ บอกว่าขอดัลโกน่าเจ็ดร้อยชิ้นนะ เอาไปถ่ายทำซีรีส์ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ก็คือปีที่แล้วนะคะ หลังจากที่ซีรีส์ออกอากาศในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ กระแสความนิยมของขนมก็กลับมาโด่งดังอีกครั้ง ทำให้ตอนนี้นะคะ มีคนไปต่อคิวซื้อขนมดัลโกน่ายาวเหยียดเลยทีเดียว กระแสความดังของ Squid Game และขนมดัลโกน่าเนี่ยก็โด่งดังไปถึงสิงคโปร์แล้วก็ที่ฝรั่งเศสด้วย เขาก็มีการทำคาเฟ่นะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยจำลองว่าเหมือนได้เล่นเกมใน Squid Game แกะขนมน้ำตาลแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ กระแสดีมากๆสำหรับซีรีส์เรื่อง Squid Game เลยทำให้ขนมพื้นบ้านของเกาหลีใต้เป็นที่รู้จักทั่วโลกเลยค่ะ ช่วงนี้อินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นคนจริงๆอาจจะอยู่ยากนะคะ เพราะว่าช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเราก็จะเห็นอินฟลูเอนเซอร์ที่บอกว่าโอ๊ยหน้าเหมือนคนเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็น เอ ไอ ที่ถูกพัฒนาออกมานะคะ แล้วงานของพวกเธอก็คือการเป็นคนดังในโซเชียลมีเดียค่ะ ล่าสุดในประเทศไทยของเราเนี่ยก็เพิ่งมี เอ ไอ Influencer คนแรกนะคะ ก็คือน้องไอไอรีนค่ะ หรือเขาจะเรียกว่า Metaverse Human ก็ได้ น้องไอเนี่ยหน้าตาก็คือน่ารักมากเลยเป็นสาววัยรุ่นนะคะ ที่เขาเนี่ยมีการเซตวันเกิดด้วยว่าเกิดวันที่ หนึ่ง ตุลาคมปี สองพัน กรุ๊ปเลือด เอ บี ไว้ผมบ๊อบหน้าม้า ซึ่งทางผู้สร้างเองเนี่ยก็บอกว่าเธอจะเป็นตัวแทนของ Gen Z นั่นเองนะคะ ไอ จี ของเธอตอนนี้เข้าไปดูเนี่ยมีผู้ติดตามประมาณ ห้าพัน คนแล้วนะคะ ก็จะมีการอัปเดต ไอ จี ของเธอเรื่อยๆ สะท้อนผ่านทางไลฟ์สไตล์ สถานที่ต่างๆในกรุงเทพอย่างเช่น ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ศิลปะ ไปกินข้าว กินอาหาร ไปนั่งร้านกาแฟ ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ที่ไม่แตกต่างจากอินฟลูเอนเซอร์ชาวไทยเลยล่ะค่ะแต่ตอนนี้มีข้อสังเกตเพิ่มเติมในแง่ของการตลาดว่าน้องไอไอรีนเนี่ยมีแคปชั่นเป็นภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วย ซึ่งมีการคาดการณ์เอาไว้ว่าเธอเนี่ยจะไปตีตลาดระดับนานาชาติด้วยล่ะค่ะ ผลงานล่าสุดของ ไอ ไอรีน ก็คือการเป็น brand ambassador ให้กับ เอ ไอ เอส Family นั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเทรนด์แหละธุรกิจ Virtual Influencer นะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากมายกับมนุษย์จริงๆตอนนี้ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยไม่แน่นอนนะคะ เพราะว่าทั่วโลกก็หันมาสนใจธุรกิจดังกล่าวอย่างจริงจัง สถานการณ์ที่เห็นได้ชัดก็คือช่วงโควิด สิบเก้า นี่แหละว่า Influencer ที่เป็นคนจริงๆเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางออกนอกประเทศไปท่องเที่ยวหรือว่าไปรีวิวร้านอาหารต่างๆได้ ก็ต้องจับตามองละค่ะว่าธุรกิจ Virtual Influencer เนี่ยก็น่าจะเติบโตหลังจากนี้แน่นอน แล้วก็ทำให้ Influencer ที่เป็นคนจริงๆอาจจะอยู่ยากค่ะ สามารถติดตามรายการของเราได้นะคะ ผ่านทาง YouTube Checklist Around the World และ Facebook เที่ยวรอบโลกค่ะ